ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไม Honor Magic 7 Pro เครื่องนี้นะครับถึงไม่เหมาะกับคนที่เน้นกล้อง ทั้งๆที่สเปคกล้องเองอ่ะก็ไม่ได้แย่อะไรเลยครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์ GadgetTuber ครับ ก็หลังจากที่ผมใช้งาน Honor Magic 7 Pro เนี่ยเป็นเครื่องหลักมาตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่ลงตัวมากๆในแง่ของการใช้งานทั่วไปครับ แต่กับเรื่องของกล้องเนี่ยมันเป็นสมาร์ทโฟนที่ทำให้ผมอ่ะไม่ค่อยรู้สึกถึงความสนุกในการถ่ายรูปสักเท่าไหร่ครับ คือต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาทำได้แย่นะ แต่ว่าเขาทำได้ดีเฉพาะเวลาที่มันไม่แบบมันแสงมันไม่ยากอะเวลาที่แสงมันเคลียร์ๆไม่ได้มี contrast ในซีนเยอะนะครับ เขาจะสามารถทำโทนแสงออกมาได้ค่อนข้าง perfect เลย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆไปเจอซีนที่มันสว่างมากๆ แล้วก็มี contrast เยอะๆเนี่ย เขาจะยังเปิดเงาได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับทำให้ contrast เนี่ยมันจะดูค่อนข้างจัดนิดนึง แล้วก็นอกจากนี้เวลาที่เพื่อนๆอ่ะไปเจอท้องฟ้าครึ้มๆเนาะเหมือนฝนจะตกอะไรแบบเนี้ยโทนแสงที่เขาทำได้อ่ะมันจะมีความติด under นิดนึง บวกกับ contrast เองเนี่ยที่มันค่อนข้างจัดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยมันเลยดูแบบ contrast จัดเข้าไปอีก ซึ่งปกติอ่ะผมจะไม่ชอบภาพที่มัน contrast จัดนะครับ ก็เลยรู้สึกแอบขัดใจนิดนึงกับโทนภาพที่ได้สไตล์นี้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของโทนสีกันบ้างนะครับ คือถ้าผมเอารูปให้ดูเฉยๆเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ white balance เขาจะมีความเพี้ยนจากความเป็นจริงอยู่เล็กน้อยนะครับ คือบางครั้งอ่ะมันก็จะมีความติดเหลืองบ้าง ติดฟ้าบ้าง แล้วแต่อารมณ์นะครับ บางรูปเนี่ยมุมต่างกันนิดเดียวนะ white balance ก็ต่างกันแล้วนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของ white balance เนี่ย สิ่งที่น่าเป็นห่วงจริงๆสำหรับ Honor Magic 7 Pro เนี่ย คือเรื่องของ Skin Tone มากกว่าครับ ในส่วนของ Skin Tone ครับ ถ้าให้พูดสั้นๆเลยก็คือว่ามันติดสีน้ำตาลเยอะเกินไปหน่อยครับทำให้สีผิวที่ได้เนี่ยมันดูไม่ใช่สีผิวแบบขาวใสสุขภาพดีแบบที่หลายๆคนชอบกัน แต่ว่ามันจะมีความติดสีน้ำตาล เหมือนมีความสีโอวัลติน สีชานมอะไรแบบนี้เข้าไปแทรกนะครับ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือว่า skin tone มันเป็นแบบนี้แค่กล้องหลังนะครับ ส่วน skin tone กล้องหน้าเนี่ยคือดีมากๆ ถ้าสามารถเอา skin tone กล้องหน้าเนี่ยไปใส่กล้องหลังได้นะ ถึงแม้ว่าโทนแสงโทนสีมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่มันน่าจะทำให้ผมสามารถถือเจ้าเครื่องนี้เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องหลักได้แบบไม่ขัดใจเลยครับ และนี่ก็คือ สาม ประเด็นหลักๆ ที่ผมยังคิดว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ผมสักเท่าไหร่ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ หรือว่าใครที่มีเทคนิคอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนแวะเข้ามาแล้วก็เออบังเอิญซื้อเครื่องนี้มาแล้วจะได้หาวิธีแก้ไขกันได้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่โหมด Portrait กันดีกว่านะครับ ในส่วนของ Portrait นะครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มีการ collab กับแบรนด์กล้อง แต่ว่าก็มีการ collab กับสตูดิโอชื่อดังอย่าง Harcourt Studio นะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาทำได้ดีมากๆในโหมด Portrait นะ คือเรื่องของการตัดขอบและการไล่ระยะการเบลอหลังครับ คือเขาตัดขอบได้เนียนมากๆนะ พวกไรผมอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะ keep ไว้ได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ มันจะไม่มีอารมณ์แบบว่า เบลอหลังเวอร์ๆเหมือนของ oppo ตอนที่ผมรีวิว Find x8 นะ เวลาที่มันมี Object อะไรอยู่บริเวณหูบริเวณหัวอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็สามารถ detect ได้อย่างชัดเจน แล้วก็การไล่ระยะการเบลอนะครับ ก็คือเขาจะมีความแบบไล่เป็นระยะเหมือนกับกล้องใหญ่เลย แต่เรื่องของ skin tone ที่มันติดสีน้ำตาลนะครับ ก็ยังเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่ดี อย่างไรก็ตามนะ ในเรื่องของ skin tone เนี่ยก็แก้ไขได้ สอง วิธีนะครับ ก็คือ หนึ่ง ไปแต่งรูปซะก็หายแล้วนะครับ กับ สอง เพื่อนๆก็สามารถใช้โหมด Aperture Mode ในการแก้ขัดได้บ้างนะครับ ซึ่งใน Aperture Mode ครับ เราสามารถที่จะเลือกโทนเนี่ยเป็น Natural Tone ได้ โดยไม่ต้องใช้โทนของ Harcourt Studio มันก็เลยทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมีสีสัน มี skin tone ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ แต่ว่าใน Aperture Mode ครับ มันไม่สามารถปรับระยะการซูมได้นะ มันก็เลยจะยังเป็นข้อจำกัดในการใช้งานอยู่ ทำให้เราไม่สามารถใช้งาน Aperture Mode ได้ทุกสถานการณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับที่เป็นได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเลยนะ ก็คือเรื่องของการอัด sharpness ในรูปภาพนะครับ คือภาพที่ได้เนี่ยมันมี detail ชัดมากๆนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ดีเสมอไป เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่ามัน sharp เกินจนมันแข็งนะครับ หน้าของแบบเวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันจะดูแบบแห้งๆ crack ๆ ดูไม่แบบอิ่มน้ำอิ่มเนื้ออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เน้นในเรื่องของ detail ที่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างแน่นอน อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่การซูมกันบ้างนะครับ อันเนี้ยเรียกได้ว่าทำได้ดีเกินคาดเลย คือด้วยฮาร์ดแวร์ที่เขาโหดมากๆนะ ความละเอียด สองร้อย เมกะพิกเซล เซนเซอร์ใหญ่ถึง หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสี่ นิ้ว คือมันใหญ่กว่าเซนเซอร์หลักของเรือธงบางรุ่นซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นครับ การซูมระยะ สาม เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ เนี่ย สบายๆ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ถ้าเราซูมเกิน สามสิบ เอ็กซ์ ขึ้นไปนะ แล้ว เอ ไอ เขา detect ได้ว่าซีนเนี้ยเขาสามารถเติมรายละเอียดได้ เขาก็จะมีโหมด เอ ไอ ขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานครับ ซึ่งการเติม detail ด้วย เอ ไอ เนี่ยทำได้ดีมากๆ ทำให้ภาพเนี่ย noise ต่ำคมชัดนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นกล้องซูมที่ซูมได้โหด ถึงแม้ว่าเขาจะมีเลนส์ optical ระยะแค่ สาม เอ็กซ์ เท่านั้นครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังมีจุดที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะปรับปรุงสักนิดนึงก็คือเรื่องของโหมด เอ ไอ นะครับ คือมันไม่สามารถที่จะ activate แบบ auto ได้ครับ ทุกครั้งที่เพื่อนๆอยากใช้ เอ ไอ นะ เพื่อนๆต้องไปกดปุ่มเอาเอง ไม่สามารถที่จะตั้ง default อะไรได้เลย ทำให้บางครั้งเนี่ย เวลาที่เราเล็งซูมเยอะๆ มันก็ยากแล้วใช่ปะแต่ว่านี่ยังต้องมานั่งเอื้อมมือไปกดโหมด เอ ไอ อีก ซึ่งบางครั้งอ่ะมันก็จะทำให้ compose ของเรามันผิดเพี้ยนไปได้นั่นเองครับ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดจังหวะในการถ่ายภาพซูมจังหวะนั้นไป และในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide ที่กว้างมากๆแบบมากๆเลย คือกว้างแบบขนาดที่ว่าผมเผลอถ่ายติดนิ้วตัวเองบ่อยมากๆนะครับ ในเรื่องของ Auto Focus เนี่ยทำได้ดีนะครับ สามารถถ่าย macro ได้ด้วยนะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบ tele macro มากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่ค่อยได้ใช้ Ultra Wide สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องของสีสันต่างๆเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกับเลนส์หลักนะครับ แต่ว่าผมว่ามันติด under ไปนิด แล้วก็มี contrast กับ saturation ที่จัดจ้านกว่าเลนส์หลักเล็กน้อย ในภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็น Ultra Wide ที่ถ่ายรูปออกมาได้ดีตามมาตรฐานของ flagship เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของกล้องหน้านะครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้างผิดคาดเลยเพราะว่าทุกกล้องที่ผมว่ามาก่อนหน้านี้ผมจะไม่ค่อยปลื้มโทนภาพของเขาสักเท่าไหร่ครับ แต่กับกล้องหน้านะ ผมชอบเลยแหละ Beauty สวยนะครับ Skin tone เป็นธรรมชาติ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาในแนวขาวใสนะ แต่ว่ามันไม่ได้น้ำตาลจนขัดใจเหมือนกับกล้องหลังนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปแหละว่า ถ้าเขาเอาพวกโทน skin tone ของกล้องหน้าไปใส่กล้องหลังเนี่ย ก็จบแล้วนะครับ ไม่น่าเลยนะ Honor ไม่น่าทำอย่างนี้เลยนะ อ่ะทีนี้ในภาพรวมครับก็คือว่าถ้าเพื่อนๆรับได้นะกับโทนภาพที่ได้แล้วก็ความไม่ค่อยแน่นอนในการ process ภาพต่างๆของ Honor Magic เจ็ด Pro เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องมากๆเลย ซึ่งมันครบเครื่องยังไงบ้างมีจุดไหนเป็นจุดเด่นบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันต่อครับสำหรับจุดแข็งข้อแรกเลยนะที่เห็นได้ชัดเลยว่ามันดีกว่ารุ่นอื่นชัดเจนเลยนะครับก็คือเรื่องของลำโพงครับก็จากที่หลายๆช่องได้รีวิวไปนั่นแหละนะว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ดีนะมันดีเป็นอันดับต้นๆของสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ครับคือใจผมอะอยากจะพูดเลยนะว่ามันดีที่สุดเท่าที่จับมาเลยแต่ว่าเนื่องจากผมไม่ได้จับมาเยอะขนาดนั้นก็เลยไม่อยากจะ overclaim ไปนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วมันดียังไงเนาะคือมันดีตรงที่เบสเนี่ยมันเป็นเบสจริงๆออกมาเลยนะครับส่วนเสียงกลางเนี่ยก็อิ่มหนามีเนื้อเยอะมีมิติไม่ใช่เสียงบี้บี้แบนๆครับส่วนเสียงสูงเองเนี่ยก็รายละเอียดดีเสียงใสไม่บาดหูจะมีความมนๆที่ปลายเสียงนะครับแล้วก็ในภาพรวมครับก็คือมันเป็นลำโพงที่เสียงดังฟังสบาย character ติด warm ฟังง่ายนะครับมีมิติเสียงที่ดีมากๆถ้ายังไงเพื่อนๆลองฟังดูกันได้เลยครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันดีกว่านะครับ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งเลยนะที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย เพราะว่ามันรู้สึกได้จริงๆจากการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นในเรื่องทั่วๆไปเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต้องพิจารณาอะไรแล้วนะครับ เพราะว่านี่คือจอระดับ flagship สีสันดีนะครับ สว่าง หนึ่งพันหกร้อย nits Peak Brightness ได้ที่ ห้าพัน nits ครับ มันก็เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วเนาะ แต่จุดที่ผมอยากจะพูดถึงจริงๆเนี่ยคือเรื่องของการถนอมสายตานะครับคือจอของ Honor Magic 7 Pro เนี่ยเขามีการใส่เทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยถนอมสายตาให้สายตาของเราเวลาเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะไม่ล้านะครับ อันที่เห็นได้ชัดเลยนะ และเป็นตัวเลขเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะครับ เราจะเห็นตัวเลขได้ชัดเจนเลย เพราะว่าแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะให้มาแค่หลักร้อย หลักพัน สองพัน เนาะ แต่ว่า Honor Magic 7 Pro เนี่ยให้มาถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับแล้วพอมันไปผนวกกับเทคโนโลยีที่ทำให้การส่องสว่างของหน้าจอมีความใกล้เคียงกับแหล่งกำเนิดจากธรรมชาติมากขึ้นนะครับ คือมันจะไม่ได้ส่องเข้าตาตรงๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เวลาที่เราใช้งานมือถือตัวเนี้ย โดยเฉพาะเวลาที่แสงน้อยๆนะ มันสบายตากว่าจริงๆนะ แล้วก็ยิ่งถ้าเพื่อนๆมีสมาร์ทโฟนมาเทียบกันนะ แบบว่าสมาร์ทโฟนอันนึงไม่มีเทคโนโลยีพวกนี้เลยกับสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับมันจะเทียบกันแล้วจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่า เออ พอมองจอ Honor อ่ะ มันดูสบายตากว่าเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นมือถือบ่อยๆนะครับ แล้วก็เล่นในที่มืดอะไรแบบนี้ Honor Magic 7 Pro น่าจะช่วยให้เพื่อนๆไม่ล้าสายตาได้ครับส่วนสิ่งที่เป็นจุดพิจารณาของเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของ ratio ที่มันอาจจะกว้างกว่ามือถือสมัยนี้เล็กน้อยนะครับ ใครที่มือเล็กเนี่ยก็อาจจะจับยากขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่ได้กว้างเท่ามือถือสมัยก่อนนะ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ ก็คือว่าจอของเขาเนี่ยเป็นจอโค้งนะครับ ซึ่งมันเป็นจอโค้งแบบ quad curve คือ curve ทุกด้านเลย แต่ว่ามันไม่ได้โค้งขนาดนั้นนะ ผมคิดว่าใครอ่ะที่ไม่ชอบมือถือจอโค้งนะครับถ้าได้ลองจอโค้งนิดๆแบบนี้ก็อาจจะชอบขึ้นมาก็ได้นะ เพราะว่ามันทำให้เวลาที่เราปัด gesture ต่างๆเนี่ยมันมี feeling ในการปัดมากขึ้นนะครับ ถัดมาเรามาต่อกันที่เรื่องของการสแกนนิ้วและการสแกนหน้ากันต่อเลยนะครับ เรียกได้ว่าในเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยจัดเต็มอีกแล้วนะ เพราะว่าเขาใส่มาให้ทั้ง ทรี ดี Face Scan นะครับ แล้วก็ใส่ที่อ่านนิ้วมือแบบ Ultrasonic มาให้ครับสำหรับการสแกนหน้านะครับทำได้รวดเร็วทันใจ สแกนในที่มืดก็ยังได้นะครับ สามารถสแกนหน้าเพื่อปลดล็อกแอปธนาคารได้นะครับ เอาง่ายๆนะก็คือมันทำได้เหมือนกับ iPhone เลยเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าสแกนตอนใส่แมสไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขายังมีสแกนลายนิ้วมือสุดเทพอยู่นะครับ ซึ่งพอมันเป็นสแกนลายนิ้วมือแบบอัลตราโซนิกเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆจะมือเปียกนะครับ แบบ ล้างมือมานะครับ หรือว่าไปวิ่งมาอะไรแบบนี้ก็ยังสามารถสแกนได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ นอกจากนี้ครับสิ่งที่ต้องชื่นชมเลยก็คือตำแหน่งของการสแกนลายนิ้วมือมัน practical มากๆ มันทำให้การจับถือของเราเนี่ยสามารถถือแล้วก็สแกนโทรศัพท์ได้อย่างมั่นใจ ไม่ต้องกลัวว่าโทรศัพท์มือถือจะกลิ้งหลุดออกจากมือนะครับ แล้วมันก็ยังสามารถสแกนได้เร็วมากๆ คือลืมอัลตราโซนิกยุคแรกๆไปเลยนะครับ ถัดมาในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้แบตมามากถึง ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อเวอร์ ชาร์จเร็วที่ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ชาร์จไร้สายได้ที่ แปดสิบ วัตต์ เอาง่ายๆคือมันเป็นมือถือที่แบตอึดมากๆ ถ้าใช้งานทั่วๆไปก็คือ หนึ่ง วันสบายแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเองอ่ะสามารถลากได้ สอง วันแบบเหลือๆเลย คือมันทั้งแบตอึดชาร์จไวได้ทั้งไร้สาย แล้วก็ชาร์จไวได้ทั้งแบบต่อสาย คือมันไม่มีอะไรที่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยนะครับ ทีนี้แล้วมันคุ้มไหมนะครับ ถ้าจะซื้อมาใช้งานคือถ้าเรามาดูที่ราคาเปิดตัวนะครับ เขาจะเปิดตัวมาที่ราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท บวกของแถมนะครับ ตัวราคาเนี่ยอาจจะดูสูงนิดนึง แต่ว่านั่นเป็นเพราะว่า Honor เขาขายแต่ตัว ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีราคาที่ถูกกว่าเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหักพวกราคาของแถมไปนะครับ ราคาเครื่องจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแค่ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งผมเองอ่ะก็ได้มาใน Lazada ด้วยราคาประมาณนั้นเลยครับคือถ้ามองราคาเต็มนะ เป็นผมอ่ะผมจะเพิ่มสักนิดนึงนะ แล้วไปเอาตัวอื่นดีกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าเทียบที่ราคา สองหมื่น ปลายๆเนี่ย แล้วได้โทรศัพท์มือถือที่มี เอ ไอ จอดี แบตอึด สเปคโหด ลำโพงก็เทพ มีแค่กล้องเรื่องเดียวนั่นแหละนะครับ ที่อาจจะยังขัดใจอยู่บ้าง แต่ใดๆก็ตามก็มีลุ้นนะว่าเขาอาจจะมีซอฟต์แวร์แก้ไขได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าปัญหาหลักมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ทั้งนั้นเลย คือพอมันได้สเปคขนาดนั้นน่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้เน้นกล้องอยู่แล้วอะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับกับ Honor Magic 7 Pro ครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ครับผมกรณ์ GadgetTuber ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ